มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 418 แล้วนั่นเองนะคะทุกคนค่ะก็เป็นในตอนที่ 1165 ถึง 1166 นั่นเองนะคะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อได้เลยนะคะกับ EP ที่ 1165 นี้มีชื่อตอนว่าทำลายโล่นั่นเองเดี๋ยวเชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ เมื่อหานเซินออกจากบ้านพักของจางอยู่เขาก็เดินตรงไปที่บริเวณทำการทดสอบหานเซินได้ยินมาว่าคนที่เพิ่งจะมาที่เมืองนิเฮแล้วไม่สามารถขึ้นไปขั้นต่อไปได้นั้นจะได้รับอนุญาตให้อยู่ข้างในได้แค่3วันถ้าไม่ออกไปภายในเวลานั้นร่างกายก็จะเกิดความเสียหายและเมื่อออกไปจากต้นไม้ผลของวอลนัทก็จะหายไปทำให้ร่างกายกลับสู่สภาพเดิมดังนั้นหานเซินคิดว่าไม่มีเวลาจะมารีรออีกแล้วถ้าหานเซินสามารถขึ้นไปด้านบนได้เขาก็จะได้รับน้ำแห่งชีวิตซึ่งมันก็เป็นเป้าหมายที่คุ้มค่าที่จะลองดูเมื่อหานเซินมาถึงทางขึ้นไปยังชั้นที่2เขาก็ก้าวออกไปข้างหน้ามนุษย์มาใหม่งั้นเหรอ สปิริตที่เฝ้าอยู่ถามหานเซินใช่หานเซินตอบสปิริตชี้ไปยังโล่วงกลมที่อยู่บนกำแพงและพูด ถ้าเจ้าสามารถทำลายโล่นั้นได้ภายใน10นาทีเจ้าก็จะผ่านการทดสอบหานเซินประหลาดใจที่ได้ยินว่านี่คือการทดสอบและเขาก็ถาม ฉันไม่จำเป็นต้องสู้กับนายอย่างนั้นเหรอสปิริตพูดเจ้านี่เป็นพวกที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมข้าสามารถฆ่าเจ้าได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวด้วยซ้ำแต่ท่านจักรพรรดิไม่อนุญาตให้ทำแบบนั้นดังนั้นก็ไปและพยายามทำลายโล่นั้นซะครั้งต่อไปมันจะไม่ได้ง่ายแบบนี้แล้วการทดสอบทำลายโล่นั้นได้รับสิทธิเพียงแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวต่อคนเท่านั้นด้วยเหตุผลที่ว่าเขาไม่ต้องการให้มนุษย์ที่มาใหม่ถูกฆ่าตายไปในทันทีดูเหมือนจักรพรรดิคนนี้จะจำเป็นต้องใช้คนจำนวนมากจริงๆหยุดก่อน จางอยู่เดินกระเพกกระเพกมาหาหานเซินเขาต้องการที่จะหยุดหานเซินเอาไว้นายมาที่นี่ทำไมหานเซินถามด้วยความประหลาดใจจางอยู่พูดนายจะได้รับโอกาสในการทำลายโล่เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นและถ้านายล้มเหลวแล้วก็การจะขึ้นไปยังชั้นที่2ก็จะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมากเพราะนายจะได้รับการทดสอบที่ยากกว่าเดิมสปิริตพูดแทรกขึ้นมาด้วยเสียงที่เย้ยหยัน การทดสอบได้เริ่มขึ้นแล้วเจ้ารีบเร่งมือจะดีกว่าเจ้าเหลือเวลาอีกเพียงแค่7วินาทีเท่านั้นจางอยู่อุทานออกมา ไม่นะถ้านายพลาดโอกาสนี้ไปแล้วก็ฉันก็ไม่รู้จะต้องใช้เวลาอีกกี่ปีก่อนที่นายจะขึ้นไปยังชั้นที่2ได้5วินาทีสปิริตพูดด้วยสีหน้าที่มีความสุขหานเซินตบไหล่ของจางอยู่และพูดขอบคุณนะที่บอกให้ฉันรู้ แต่ฉันคิดว่ามันสายเกินไปแล้วจางอยู่พูดอย่างรู้สึกผิด มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้หานเซินเดินเข้าไปที่โล่3วินาทีสปิริตพูดก่อนที่จะเริ่มนับถอยหลังหานเซินนั้นไม่ได้เร่งรีบอะไรเขาเดินเข้าไปหาโล่อย่างช้าๆ2วินาทีถ้าเจ้ายังไม่รีบแล้วก็เจ้าอาจจะไม่มีโอกาสได้ลงมือเลยด้วยซ้ำสปิริตพูดตอนนี้จางอยู่รู้สึกเสียใจที่พูดคุยกับหานเซินเพราะเขาทำให้หานเซินเสียเวลาไปมากหานเซินเพียงแค่ยิ้มและสะกิดไปที่โล่เบาๆปัง จากนั้นโล่ก็แตกกระจายเป็นชิ้นๆ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างก็ช็อก แม้แต่สปิริตที่เฝ้าอยู่ก็ขมวดคิ้วและพูด โล่นี้ต้องอยู่ในสภาพที่เกือบจะพังแล้วแน่ๆ เพราะยังไงมันก็อยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานแล้ว หานเซินพูด ไปพักผ่อนให้สบายเถอะพี่อยู่ เมื่อฉันได้รับน้ำแห่งชีวิตเมื่อไหร่ฉันจะกลับมาแบ่งมันให้กับนายนะ จางอยู่พูดแค่ยิ้มยิ้ม แล้วก็ออกมาและเดินจากไปในที่สุด หานเซินคิดว่าคนคนนี้ดูแปลกๆ หานเซินเพิ่งจะทำได้สำเร็จแต่เขากลับจากไปโดยไม่พูดอะไร แต่ยังไงตอนนี้หานเซินก็ปล่อยให้เขาไปก่อน หานเซินคิดที่จะไปคุยกับเขาที่หลังเมื่อเสร็จธุระแล้ว ตอนนี้ฉันสามารถไปได้แล้วใช่ไหม หานเซินถามสปิริตที่เฝ้าอยู่ โดยชี้ไปที่บันไดที่จะนำไปสู่ด้านบน แน่นอน ตามสบาย สปิริตไม่ค่อยชอบใจวิธีการที่หานเซินผ่านการทดสอบสักเท่าไหร่ แต่ยังไงกฎก็ยังเป็นกฎ เขาไม่คิดที่จะห้ามหานเซินไม่ให้ขึ้นไป ดูเหมือนจักรพรรดิที่ปกครองอยู่จะสั่งสอนผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาเป็นอย่างดี น้ำแห่งชีวิตของฉันอยู่ที่ไหนกัน หานเซินถาม สปิริตโยนขวดขวดหนึ่งมาให้หานเซินโดยไม่พูดอะไร หานเซินรับมันเอาไว้ ขวดนี้โปร่งใสและมันก็มีหยดของเหลวที่ดูเหมือนกับน้ำผึ้งอยู่ข้างใน หานเซินเก็บมันเอาไว้และเริ่มเดินขึ้นบันไดไป ชั้นบนนั้นดูเหมือนกับชั้นก่อนหน้า ทั้งสิ่งก่อสร้างและสถาปัตยกรรมต่างก็ดูเหมือนกันไม่มีผิด ซึ่งแต่ละชั้นจะประกอบไปด้วยประชากรมอนสเตอร์และสปิริตจำนวนหนึ่ง เมื่อหานเซินมาถึงชั้นต่อไปสปิริตก็พูด นายน่ะรออยู่นี่ เดี๋ยวอีกเดี๋ยวจะมีสปิริตตนอื่นมามอบหมายงานให้กับเจ้า หานเซินเห็นมอนสเตอร์หลายตัวกำลังรออยู่เช่นกัน ซึ่งพวกมันก็คือตัวที่เพิ่งจะผ่านการทดสอบมา หานเซินรู้ว่าคนที่เพิ่งขึ้นมาใหม่จะต้องทำงานก่อนวันหนึ่ง ฉันสามารถขึ้นไปชั้นต่อไปได้ไหม หานเซินถาม แน่นอน แต่เจ้าจำเป็นต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จซะก่อน สปิริตพูดอย่างเย็นชา หานเซินยืนเข้าแถวรอพร้อมกับมอนสเตอร์ตัวอื่นๆ นี่เป็นเมืองของจักรพรรดิ ใครจะรู้ว่ามีมอนสเตอร์และสปิริตที่เก่งกาจอาศัยอยู่จำนวนเท่าไหร่กัน ดังนั้นหานเซินไม่คิดที่จะเสี่ยงหรือพยายามแหกกฎที่ถูกกำหนดเอาไว้ หลังจากที่รอคอยอยู่สักพักก็มีสปิริตตัวหนึ่งเดินเข้ามา และนำพวกเขาไปยังพื้นที่ส่วนหนึ่งของชั้นนี้ หานเซินรู้แล้วว่าทำไมคนที่ขึ้นมาที่นี่ถึงต้องรับเข้าทดสอบความแข็งแกร่งก่อน เพราะถ้าคนที่มาอ่อนแอเกินไป คนคนนั้นก็จะไม่สามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายได้ หานเซินมองไปข้างหน้าแล้วเขาก็เห็นวอลนัทกองอยู่เป็นภูเขา ซึ่งทำให้เขาประหลาดใจไม่น้อย วอลนัทพวกนี้มีสีม่วง ดังนั้นพวกมันน่าจะมาจากต้นไม้ต้นนั้น ตอนนี้มอนสเตอร์ถูกล่ามโซ่เพื่อดึงเครื่องโม่อยู่ พวกมันกำลังบดวอลนัทพวกนี้ให้เป็นผง เครื่องโม่นี้มันดูหนักมากและมอนสเตอร์ระดับโบราณก็ดูลำบากอย่างมาก ที่จะทำให้เครื่องโม่นี้ทำงาน มนุษย์คนใหม่งั้นเหรอ หานเซินถูกส่งไปที่เครื่องโม่เครื่องหนึ่ง และมนุษย์คนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆก็พยายามจะพูดคุยด้วย แต่หานเซินไม่ได้สนใจเขาและทำงานต่อไป ฉันเพิ่งมาถึงที่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ทำอะไรแบบนี้ หานเซินพูด นายควรพยายามทำงานให้เสร็จถึงมันจะไม่มีคนคอยเฝ้า แต่นายก็จำเป็นต้องทำผงวอลนัทให้ได้10กระสอบต่อวัน ถ้านายทำไม่ครบตามที่เป้าหมายกำหนดแล้วก็พวกเขาก็จะลดขั้นของนายลงไปหนึ่งระดับ หลังจากนั้นนายก็ต้องทำการทดสอบใหม่ตั้งแต่แรก ชายคนนั้นอธิบาย ผงพวกนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรเหรอ หานเซินถามขณะที่เขาเริ่มลงมือทำงาน พวกเราที่อยู่ระดับล่างไม่รู้เรื่องแบบนั้นหรอก แต่มันเป็นวัตถุดิบที่พวกระดับสูงต้องการ และเนื่องจากพวกเขาสั่งให้พวกเราผลิตมัน พวกเราก็ทำไป โดยไม่มีสิทธิ์บ่นไงล่ะ ชายคนนั้นหยุดไปสักพักและหันไปรอบๆ หลังจากนั้นเขาก็พูดด้วยเสียงที่เบากว่าเดิม นายไม่เคยได้ยินเรื่องนี้จากฉัน เข้าใจนะ มีข่าวลือว่าจักรพรรดิอมตะที่เป็นหัวหน้าใหญ่ของเมืองแห่งนี้ใช้มันเพื่อสร้างสิ่งที่ถูกเรียกว่ายาอมตะ พวกมันเอาไว้ใช้ทำอะไร พวกมันทำให้เขาเป็นอมตะอย่างนั้นนะ หานเซินถามอย่างสอดรู้สอดเห็น ชายคนนั้นหัวเราะและพูด <laughs> พวกสปิริตเป็นอมตะกันอยู่แล้วล่ะ แต่เขาบอกกันว่ามันจะช่วยพวกสปิริตในการขึ้นไปยัง God Sanctuary เขตสี่พวกมันถูกสร้างขึ้นมาโดยจักรพรรดิอมตะ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติที่จะถูกตั้งชื่อตามเขานะ หลังจากนั้นชายคนนี้ก็หยุดพูดไปเพื่อจะได้สามารถใช้สมาธิไปกับการใช้เครื่องโม่ทำงาน หานเซินไม่ได้ออกแรงผลักมากนัก เขาแค่ทำงานไปเรื่อยๆ ในขณะที่จิตใจของเขาก็กำลังครุ่นคิดถึงตัวจริงของจักรพรรดิอมตะ เขาจำเป็นต้องใช้แรงงานทั้งหมดนี้สำหรับการสร้างยาอมตะอย่างนั้นเหรอ หานเซินไม่เชื่อว่าเพียงแค่กินเม็ดยานี้เข้าไปจะทำให้สามารถวิวัฒนาการกลายเป็นกึ่งเทพได้ ที่เขาเชื่ออย่างนี้ก็เนื่องจากประสบการณ์ที่เขาได้เจอกับเซียงยิน เพื่อที่จะวิวัฒนาการเธอต้องก้าวขึ้นไปยังบันไดที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแสนทรมาน และวอลนัทพวกนี้ไม่สามารถทำให้ข้ามสิ่งนั้นไปได้แน่ๆ หานเซินเชื่อว่าอย่างดีที่สุดมันก็ทำได้แค่ให้คนคนนั้นแข็งแกร่งขึ้นชั่วคราว เพื่อจะได้สามารถต้านทานเปลวไฟแห่งการชำระล้างได้ดีขึ้นมาหน่อยแค่นั้นเอง เมื่อสิ้นสุดวัน หานเซินก็ผลิตผงวอลนัทออกมาได้20กระสอบ เมื่อสปิริตมารับมันไป พวกเขาก็มอบน้ำแห่งชีวิตให้กับหานเซิน2หยด นายทำได้ดีเลยนี่ เพียงแค่มาถึงวันแรกก็ผลิตได้ตั้ง20กระสอบซะแล้ว ชายคนนั้นพูดกับหานเซิน เขานั้นผลิตผงวอลนัทได้15กระสอบ และนั่นก็ทำให้เขาได้รับน้ำแห่งชีวิตเพียงแค่หยดเดียว แต่5กระสอบที่เกินไปนั้นจะถูกนับไปทบกับวันต่อไป ถ้าวันต่อไปเขาทำได้อีก15กระสอบ เขาก็จะได้รับน้ำแห่งชีวิต2หยด หานเซินคุยกับชายคนนั้นอยู่แป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็เดินทางออกจากเมืองผ่านรูของต้นไม้ที่เข้ามาในตอนแรก หานเซินนั้นต้องการที่จะวิจัยถึงผลของน้ำแห่งชีวิตก่อน หานเซินกลับไปที่เมืองของเขาและในวันที่3ร่างกายของเขาก็กลับมามีขนาดเท่าเดิม แต่ถึงแม้ร่างกายของหานเซินจะกลับมามีขนาดเท่าเดิม แต่หยดน้ำของชีวิตที่เขาได้รับมาก็ยังเล็กจิ๋วเหมือนเดิม ของเหลวที่อยู่ในขวดนั้นเล็กมากๆ ถึงขนาดที่มันไม่สามารถถูกเรียกว่าเป็นหยดน้ำได้ มันเกือบจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าด้วยซ้ำ หานเซินเรียกราชินีชั่วพริบตากับราชามังกรออกมาและถามพวกเขาเกี่ยวกับจักรพรรดิอมตะ ซึ่งพวกเขาทั้งคู่ต่างก็พูดออกมาว่าไม่รู้จักสปิริตตนนี้ และราชามังกรก็ได้บอกกับหานเซินอีกว่าสปิริตตนนี้น่าจะเป็นจักรพรรดิตัวปลอมก็ได้ ทำไมนายถึงได้บอกว่าเขาเป็นตัวปลอมล่ะ หานเซินถามคำว่าจักรพรรดินั่นไม่ใช่ระดับแต่เป็นบรรดาศักดิ์มันจะถูกมอบให้กับสปิริตตนหนึ่งโดยการที่สปิริตตนอื่นๆต่างก็ยอมรับถึงความยิ่งใหญ่ของสปิริตตนนั้นถ้าเขาไม่เป็นที่รู้จักไปทั่วแล้วก็เขาจะเป็นจักรพรรดิได้ยังไงกันราชามังกรอธิบายเหตุผลของเขา ที่นายพูดมามันก็มีเหตุผลนะแต่ถ้าเขามีความแข็งแกร่งระดับจักรพรรดิจริงๆล่ะหานเซินถามเป็นไปไม่ได้ร่างกายของจักรพรรดิไม่ได้แข็งแกร่งกว่าสปิริตราชันอะไรมากมาย แต่มันก็แค่ทำให้จักรพรรดิมีโอกาสปลดล็อกยีนขั้นที่10ได้มากขึ้นเท่านั้นเองแต่การจะปลดล็อกยีนขั้นที่10น่ะจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรอย่างมหาศาลและเจ้าคิดว่าเจ้านั่นจะสามารถหาทรัพยากรทั้งหมดอย่างเงียบๆโดยไม่มีใครรู้ตัวอย่างนั้นเหรอ ราชามังกรพูดฉันคิดว่านายอาจจะพูดถูกจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีทรัพยากรมากมายอะไรแถมในโลกภายนอกนี้เขาก็ควบคุมแค่ต้นไม้เพียงต้นเดียวเท่านั้นหานเซินเห็นด้วยกับราชามังกรหลังจากที่ได้ฟังคำอธิบายของเขาหลังจากนั้นหานเซินก็ส่งน้ำแห่งชีวิตให้ราชามังกรดูและราชามังกรก็พูดขึ้นมา โอ้พระเจ้า เจ้าบอกว่าน้ำแห่งชีวิตอย่างนั้นเหรอนี่มันหยดนภาต่างหาก ที่เจ้าเจอน่ะก็คือราชานภาใครนะราชานภาหยดน้ำนภาแต่นี่พวกเขาบอกว่ามันคือน้ำแห่งชีวิตนะหานเซินสับสน <laughs> จริงๆแล้วจักรพรรดิอมตะจะต้องเป็นราชานภาแน่ๆเจ้านั้นมันกล้าไปประกาศตัวเป็นจักรพรรดิเชียวเหรอเนี่ยราชามังกรเกือบจะหลุดหัวเราะออกมาแล้วตกลงเขาคือใครกันล่ะหานเซินถามราชามังกรพูดมันก็แค่เคยเป็นหนึ่งใน8ขุนพลข้าประหลาดใจที่มันยังไม่พบกับจุดจบอีกและตอนนี้มันยังกล้าเรียกตัวเองว่าจักรพรรดิอมตะเนี่ยนะน่าขำอะไรเช่นนี้ หานเซินเชื่อว่าราชามังกรคงจะต้องมีความแค้นบางอย่างกับราชานภาแน่ๆเขาถึงได้มีปฏิกิริยาแบบนั้น มันก็ผ่านมานานแล้วนายแน่ใจเหรอว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะยกระดับตัวเองไปเป็นจักรพรรดิหานเซินถามราชามังกรมองหานเซินด้วยความดูถูกและพูด ได้ก็บ้าแล้วสิเขาเคยเป็นจักรพรรดิก็จริงแต่หลังจากนั้นเขาก็หลงตัวเองมากเกินไปเจ้ารู้ไหมว่าเขาทำอะไรลงไปเขาท้าสู้กับจักรพรรดิจอมมารซึ่งแน่นอนว่าจักรพรรดิจอมมารเอาชนะเขาได้ไม่ยากอยู่แล้วและเขาก็ถูกรับเอาไว้เป็นขุนพลคนหนึ่งแต่ในระหว่างการต่อสู้นั้นราชานภาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสบาดแผลของเขาร้ายแรงมากและมันก็ทำให้เขาอ่อนแอลงไปมากซึ่งเป็นผลทำให้เขากลับกลายเป็นสปิริตราชันอีกครั้งและเขาก็คงจะเป็นเช่นนั้นตลอดไปเขาไม่มีทางกลับไปเป็นจักรพรรดิได้อีกตลอดกาล หลังจากนั้นหานเซินก็บอกราชามังกรถึงเรื่องที่จักรพรรดิอมตะให้คนอื่นทำงานบางอย่างและข่าวลือเรื่องยาอมตะหานเซินถามต่อถ้าเขาเป็นราชานภาจริงๆมันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเขาพบหนทางรักษาแล้วและนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้ซ่อนตัวอยู่ในเมืองรูต้นไม้นั่น ราชามังกรขมวดคิ้วและพูดจักรพรรดิจอมมารเป็นคนบอกเองเลยว่าราชานภาไม่สามารถฟื้นตัวได้อีกแต่ราชานภาก็เหลี่ยมจัดเป็นอย่างมากข้าจะไม่แปลกใจเลยถ้ามันสามารถหาทางรักษาตัวเองได้จริงๆ ข้าขอถามได้ไหมว่าเมืองที่เจ้าพูดถึงคือต้นวอลนัทสีดำและสีแดงใช่ไหม ราชามังกรจ้องมองหานเซินด้วยสีหน้าแปลกๆ หานเซินบรรยายลักษณะของต้นไม้ราชามังกรให้ราชามังกรฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วน จากนั้นเขาก็อธิบายถึงบริเวณด้านในต้นไม้ด้วย ราชามังกรอุทานออกมา
โอ้ไม่นะ นั่นมันต้นเวหานภาจริงๆ
ต้นไม้นั้นก็คือสิ่งที่เขาจำเป็นเจ้าของในช่วงเวลาที่เขายังเป็นจักรพรรดิ หลังจากการต่อสู้มันควรที่จะถูกทำลายไปแล้ว มันเติบโตขึ้นมาอีกครั้งอย่างนั้นเหรอเนี่ย แต่ถ้ามันเติบโตกลับมาใหม่จริง มันก็น่าจะมีพลังชีวิตสิ ทันใดนั้นดวงตาของราชามังกรก็เบิกกว้างและเขาพูดว่า
<laughs> ข้ารู้แล้ว ข้ารู้แล้วว่าราชานภาต้องการจะทำอะไรกันแน่ นี่เป็นโอกาสที่ดี
<laughs> จบไปแล้วนั่นเองนะคะกับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไร มันไปหลอกคนอื่นว่ามันชื่อราชาอมตะแต่จริงๆแล้วมันคือราชานภา หรือว่านภาก็แปลว่าท้องฟ้านั่นเองนะคะ ทุกคนก็งงในงงนะคะก็เดี๋ยวมาลุ้นแล้วก็เราก็น่าจะเฉลยตอนหน้านะว่ามันจะเอาไอ้พวกวอลนัทนี่ไปทำไม มันจะไปทำแครกเกอร์กินหรือเปล่าคะทุกคนก็คือแบบว่างงมากสปิริตจะเอาผงวอลนัทเพื่อนะก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อกับ EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ก็จบไปแล้ว สวัสดีค่ะ